มาครับวันนี้ก็มีในส่วนของเกียร์แมนนวลนะครับเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะเพิ่งทำการเปลี่ยนฟิล์มนะครับก็ถือว่าสวยนะครับราคาดีๆนะสำหรับเกียร์แมนนวลคันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวหน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยพี่เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว Entry Smart Cab นะครับหรือตัว Z Edition นะหรือตัวเตี้ยนะครับที่เราเรียกกันเนาะราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับกับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แสนสามพี่โอ้โหนะ บอกเลยว่าได้ล้อแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับยางของมิชลินด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมกับแคลิบอยทึบนะครับใครที่ตอบโจทย์กับการใช้งานนะหรือถ้าไม่อยากได้แจ้งผมได้ถอดออกให้ได้นะครับแล้วก็ข้อดีของรถคันนี้คือเขามีในส่วนของตัวกันชนแล้วเขาทำนะครับนี่เลยนะทำสีในส่วนของตัวคล้ายๆเหมือนสเกิร์ตของกันชนเลยนะ นะครับมีเซ็นเซอร์ให้สีตำแหน่งด้วยนะครับคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนถามว่าฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้นะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าบาทเนาะคันนี้นะครับราคาดีๆผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของกระบะเข้าใหม่นะครับก็ขอแนะนำตัวหน่อยนะครับผมก็แมนเพชรยนต์นะครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีใครที่ตอบโจทย์สำหรับคันนี้นะครับที่มาพร้อมกับแคลรี่บอยเนาะก็คันนี้เลยพี่เป็นเกียร์แมนนวลด้วยนะครับ สองจุดสี่ Entry Smart Cab Z Edition นะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหน้าหมูป่าเป็นหมูเป็นแบบหมูป่าเผือกเลยนะครับสีขาวนวลๆนะครับใครไม่อยากได้แคลรี่บอยแจ้งผมได้นะถอดให้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์แสนสามนะครับก็รถใช้งานนะครับการดูแลบำรุงรักษาเขาก็น้ำมันไม่มีไม่เคยขาดอยู่แล้วแหละนะครับเรามีการคัดให้อยู่แล้วกับป้ายทะเบียนหกสี่หกหกนะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพ นะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผมว่าคุ้มแหละนะพี่ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยและที่สำคัญนะครับสีขาวเดิมรอบคัน นี่เลยนะสวย นะครับตัวโคมไฟครับสีสวยใสๆ นี่ครับตัวแก็บระหว่างกันชนนะครับไม่มีอ้าพี่หน้าหมูป่าสีสวยเลยและที่สำคัญนะครับในส่วนของ warranty นะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผมมีการ warranty ให้ถ้าลูกค้าพบ ผมรับซื้อคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเต็นท์ใหญ่ครับเขามีการ warranty ให้อยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงใครหารถไปใช้งานนะเอาไปใช้งานนะมีแคลิบอยด้วยก็คันนี้เลย นะครับไม่มีแคลิบอยก็มีเหมือนกันนะครับมีหลายรุ่นให้เลือกนะครับลองลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับได้ในส่วนของยาง มิชลินด้วยนะยางยี่ห้อด้วยพี่นะรถใช้งานได้ยางยี่ห้อนะครับตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะก็เอาไปใช้งานยาวๆนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับก็รอยมอเตอร์ไซค์เขียวน้อยมาก นะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพหลังคานะครับสีสวยนะตัวเครื่องยนต์เนี่ยสีเดิมรอบคันแน่นอน นะตัวเครื่องยนต์เนี้ยบอกเลยว่าเดิมๆแน่นอนนะครับไม่ใช่สีเดิมนะเครื่องเดิมแน่นอนนะครับไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการยกนะครับเพราะว่ารถพวกนั้นนะถ้ายกมาหรืออะไรมามันไม่ใช่เกรด A แล้วนะครับเราคัดแต่รถเกรด A เท่านั้นนะครับโดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็เขาติดในส่วนของนี่ครับ อ่านะครับกันคล้ายๆเหมือนกันคนเห็นคนข้างในนะนะครับแต่ข้างในมองเห็นออกข้างนอกนะครับเขาติดตั้งมาให้ คันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับก็ถือว่าแจ่มนะขอบสิบหกด้านหลังมีในส่วนของกันชนให้แล้วเรียบร้อยเซ็นเซอร์ให้มาสี่ตำแหน่ง แล้วก็ในส่วนของแคลิบอยนะครับผมขออนุญาตเปิดแล้วกัน นะครับปกติเราจะเห็นในส่วนของรถที่ใส่แคลิบอยแล้วไม่มี liner นะ แต่คันนี้มี liner ให้นะครับก็รอทำการล้างอะไรอีกรอบนึงแล้วกัน นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยครบจบเลยพี่ นี่ครับนะสภาพสะโพกสภาพอะไรนะครับ อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่นะครับรอทำการปรับสภาพอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นะครับอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ามานะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เป็นฝั่งขวานะครับสีขาวเดิมรอบคัน อย่างนี้นะครับภายในผมให้ดูก่อนนะครับคลิปอาจจะสั้นหน่อยนะเพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็มาอัปเดตให้ นะครับสำหรับคนตามหาเกียร์ manual ราคาแค่ สามแสน กว่าบาทนะคันนี้นะครับตัว cab ตัวอะไรนะเบาะ cab มีให้ นี่ครับสวยนะสภาพ นี่ครับ ใครซื้อสดนะผมผมบอกเลยว่าคุ้มนะคันนี้ซื้อสดคุ้มเนี่ยฟิล์มเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเห็นกระดาษทิชชู่ไหม นะครับอันนี้ก็ได้หน้าจอใหม่แล้วเรียบร้อย นะครับ ก็รีบถ่ายนะกลัวจองไม่ทันการเซลล์ที่นี่เยอะพี่นะ สามสิบสี่สิบ คนทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมดนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับว่าจะอยู่ในสภาพอะไรยังไงครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่คลิกเลยนะครับนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อวันที่ห้าเดือนหนึ่งนะครับก็ถือว่าสวยนะ nameplate นะครับครบจบแล้วก็หัวน็อตฝากระโปรง นะครับสวยใสใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนและที่สำคัญนะครับในส่วนของหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ ร่องการใช้งานมีเห็นได้ชัดนะครับ ด้านข้างก็ถือว่าสวยเลยพี่นะครับคานด้านหน้า รถทุกคันมีการ warranty ให้ทั้งหมดนะครับว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาคันนี้ก็มีการ warranty ให้แน่นอนนะครับพี่ไม่ต้องห่วงนะ ซื้อรถทั้งทีเลือกเต็นท์ดีๆพอนะครับเพชรยนต์นี่เราก็เน้นเรื่องคุณภาพอยู่แล้วใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้สำหรับคันนี้นะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พี่คุ้มแน่นอนซื้อสดคุ้มยิ่งกว่านะครับสำหรับคันนี้เนาะอยากได้ราคาจบแบบเน็ตๆแค่ติดต่อมานะครับสุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆเสิร์ฟนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ